มันส่งค่าค่าเป็นใจเมานกะมันมวยก็ข้าติมาสุบสวนพันดัดลังกุเชมันติเป็นอภิโซฟโฟกัอภิโซฟโฟได้เอาติมาเตี้มโปรแกรมลิกน้อยอันหนึ่งนะเขาได้ข้ามาปันว่าฮัลโหลว์เนี่ยเาเนาะฮัลโหลว์มันก็เป็นอ่าแตมอันหนึ่งนะอันโปรแกรมมาเขาขอเล่นเจอเจอดูเมื่อฟองเขาตดจานลิเพนพาใส่มาพาซ้ำเหม่อนนะโอเคอันที่เจมันเนี่ยสังเกตเฮาโบมีไว้ดัดเอสติกิลเนี่ยเขาก็ปูเตียม ตัดโปรแกรมเ้าข้าดีมาเติมเลยรับเนาะก็เาตีมาโครงสร้างเนาะอันที่ในเดสก์ท็อปนะคดีวันนิวเทสต์ด็อกิมันานะแล้วก็ขดีมาปันจมนววอลต์ดีอาร์ตัดเลย้นอะไรที่แต่กอมตหุดเตมจมก็่อนะอ่าก็เปิดข้าก็ค่มาในปัน เอ่อ uh, knowledge s h a i n g กันนาะมันก็มันกว่าน้องอย่างตอนนั้นข้าเขาก็ติมาเจอเอ่อติมาเหตุจิตเตรียมกันนะข้าเขาดีกว่าใช่อินเทอริจีกว่าเตี้มโปรแกรมเฮาเกเี่ยนะโอเคเอ่อวเขามีไว้ฮัลโหลตัวเนี่ยก็นเนเอก็มาเปิดนาะเปิดเอาเดหรือเปิดนะนขาติมาเจอนกปัดแก่ยยอ่คนเนี่ยข้าติมาเตรียมสังนะข้าติมาเตียมไม่มัาไวมย์นเป็นไม่มัเายอนเนี่ยทีสั่งนั้นนั้นข้าตีมาเตียมา Hello ลวอไงไรครับถ้าแลาเปลี่ยนตัดโปรแกรมเขานะอู้พระกอบย่ำในเพียงจาวาเขาเจ๊นี่เนี่ยก็ดีหู้นะว่ามันเป็น very simple นั่นน่ะเนาะอ่าดีจาวาเขาถึนตะไล่มี class ยากกว่าเมย์มาเต็ดนะมันจะย่ำใกล้จะยากเองนนะดีตัดแต่ก็เขามามีไว้ white เมย์เนี่ยก็โอเคครับมันตลกงดูก็บมี class นะดีตัดแต่มันย่ำใกล้ simple uh simpler than จาวานั่นนะเนาะโอเคสำนักในก็ต่างก็เขามีโปรแกรมอะไรเขาจะเฮ้รู้เรื နော် how to get to run ကနော်အဲ့ဆောင်ဆုံးဟောမီဒတ် STK ဟောကောက်ပွား it empowerment one right တွန်ဒတ်ဒီ one night ကုတီတီနော် command pronoun how ないချေနော်ဟောကောက်တဲ့အတူနော်ဟောကောက်မှာနော်အခါဒီခါခါဒီခောက်မှာတဲ့နော်အ desktop လိုက်ကမြူးကော်နာက right click open an ตามิเนก็ลยนะาเปนทีวัตอะไกวันกันเาเป็นวัตอกวัตท่นก็ right click เนะ shift ฮนะ shift right c l i รนะ shift right c l i คมาเปิดปันอันวัดอุปนาชวัตเนีก็ลยโอเคนะเพรายหลายยเนี่ก็คัติมาตามด้วฟ้าเชนตัดขันต่างนะแต่กูเขาขาว่า not found not recognized เนี่ที่ก็กดตขึ้น lesson episode สอันข้าในไว้ลกลายหลุดลง o อา o ดอสติกีกันะ โอเคติ okay. ดท้ายกัค่าที่คำ y. d o st. เกว่าชินคามันเป็น3.8.1มวแล้วในกะ็ด,ด,ดีสังะค่าทีมารัน dot program อื่นในก็มาเจอ dot เกว่ t hello world. อ่าไม่เปลนชื่อไฟกันะไม่เปลนชื่อไฟเนี่ยนะ hello world. นะก็เปิดค่าค็มมีเวทินใน desktop ค่านะก็เปิดในค่าคอมตัวลูกว้ก่อ,อ okay. น change dollar t โอเคป่นนั้นคาีสงก็อันดาในะนก็ยาวค่ะ อมันก็ติดี่ยมาปันว่าฮัลโหลวอเนี่ยน่ยเด็วกก็ข้าไขมานเนี่ยนวาสังเจอเฮาบปอมีไว้ดัดเอสติกย่อเนี่ยเฮกาก็โปรตีนในตัดปรุกรม,มาอาะนะกุยการมันก็มีลงยุบยมทั้งดําค่าเนาะยุบยมจึงหือนะถามเจอค่าขึ้นมาเตี้ยมผิดไหนกันเนี่ยนะใค่ว่าเนี่ยเนาะตีอัตินนปันเนี่ยเาว่าข้ามามหรือไม่ซิมกลนเอเนี่ยนะขึข้นมาเซฟเหรอข้นกว่ารนด้ปรแกรมก็รู้มันตีจอดีรนได้ดอยู่อะไนครั มันตีมาในปันเอราวัยนิมีโอาสคุยกับงเจ้อข่ามาด้วยทีนกปัดเ่าเนี่ยมันในปันสังมันในปันสังนะนกปัดเนี่ยมันจะจปนตันเขาเตรียมโปรแกรมเขานะมันก็เป็นต euh ัตาอ่อเขามาเตรียมเลกหมายต่วงอิอ่อนนะนะอ่เลยชีว่าเข่ม้าเนี่ว่าเขาเจอนกปัดเหตุเตรียมตัดโปรแกรมก็เลยก็จะห้อมถูกติเจอกันเขาถูกติเจอสังเขาก็ถูกติมาเจอ เอนเตอร์จีนั่นก็อันดีอีนะฮิลอนล้วนค่านะอ่า v s c ก็คล er. ีนะ a อ d r o i d s t u d i o ก็คลีนะแต่กูว่าขอเล็กเจอหลงเงินเลยก็เจอเลยนะข้าก็ไม่เคยห้ามซีนก็คือก็บอว่าไปพิจารณาในที่ก็มาเจอถึงเหมือนข้าจะเข้มหรือเปล่านะโอเคนะโอเคว่ายว่าเนอข้าเขาตีมาเตรียมโปรแกรมตีเอนเตอร์ดิจิเอลนะลงไลมาโครงสร้างโปรเจกต์ข้าก็ในกวยกว่าไว้าว่ายว่าข้าตีมาอ่าข้าตีมาในบันเทิงนะอ่าก็นิ้ว นะ project นะที่ไทยนะค่าค่าข้มาตีไม่มีอยู่อันตั้งกันเนาะไม่มีอยู่ข้นมาตีฝายนะฝายไหนกันนะไม่มีอยู่ิด็กปันรายหนึ่งในขัมาตีมาตีไทยนะคนมาตีนิวเห่ึนมาเลิกปันอันว่า project นะ project ขั้นมาตดปัน project เห้ก็ขึนมาเลิกปันตัดก้านะอย่ากดในขึ้นกว่าเลิกปัน s d k ตัด stk อันเ้ามีไว้เห่ึนมาตดกปัน next มาติดเป็น next าโอเคนะอ่ดิทายข้าก็ติมาปนน่ะนะก็ติว่าอ่า t ั a อ่านอ่าตั a อ่า basic เนี่ยกัาะขาก็ติมาเต็มข้าก็ติมาปนว่าตัด basic ancient เนี่ยก็เลยเนาะก็เพื่อเอาติเอาภาษาไทยส่วนนะเลยเนะ that basic ancient เนี่ยก็ create ก็เขาก็นะหังจากเาว่าังเากมันมาฐานนั่นนะว่ามันติมาเปิด project าติเอาไว้เี่ลยนะติตวันดูไอะว่ามันติด h e a v สก man tikwa pick perfect that ancient and man ti au that basic ancient na he ma he man ne pa na na ni one tone paw ga man ti man ne pa that issue he that basic ancient na that ancient ne that basic ancient ne dang swang pa na na no ka dei kha wa this one two ne man ko ti man ne pa that basic ancient na da la ge kha okay how to hit temp program how na ko nga nga ge na how ko man ti that basic ancient he chromatic pan right click new เขาก็ตีเฮ็ดางเขาตีมาของสางตัดฝฟกันนะเขาก็ขึ้นลงมาติเต้มันตีมีแว่อันว่าตัดไฝไหยกันนะเขาก็มาเตี่ยมบันตัดฝ่ายอะไรข้าขนตีมาว่าฮัลโหลวอนะขา้ขาได้ข้าได้เจอปันจอมอันดาสกูใจกันนะออยาปีกว่าปัานเหมือนใครอ่สปีดปาจีกันเนาะก็เป็นสังศีตาก็มันแต่แปดแปดติดนะมัน มันดีตัอนต้ดโปรแกรมเขาก็เนาะตีตัดเตี้มันติเหตุการณ์เอิรนเนี่ยก่อนองเช้าเขาก่อนเลฟคิมอยากใหจาวาหาสังหารมันติดเหตุการณ์นะมันติดีก็เนาะกขาปุดเนี่ยแน่ๆอ่าข้าเด็กคาให่ปันเฮียงมาเจอหรือสไนกิสนะฮัลโหลวอร์เนี่ยเขา้นมาเอาอันดัสกูเฮียงมาจับกันนะปวายเอาเนี่ยก็อนข้าตีมาเตี้ยมปัญเอาข้าตีมันติดเป็นอันตร์เขาก็ติดเลยมาตัดโปรแกรมเอาในนั่นข้าตีเหตุสังข้าตีมาร์โคสังตีเล่นโปรแกรมเขาเนาะตัดไฟายนั่นเนี่ยมันจางเล่นไลย เขาจเหตุให้มันแรียนไลนเขาจะเด็กว่าสใช้ัน entry ป่วยมันนะตีเข้าเรียนโปรแกรมเขามันเป็นไหม่มาตัดนะตีตัดได้เหม่มาตัดก็เขาเหตถือเตี้ยม view and d i v i นั่นก็เขามาเตี้ยมไหม่ยอะไรก็เลยกันนะไหม่ยาวก็ไอชีเนี่ยก็อะไก็ view and d i v i ตั้งหลุนะเขามาเตี้ยมว่าไหม่ยาวก็อะไรเขาดีห้องว่าขอบโม้เน่หลังจาเขาดีห้องว่าขอบเข้าสวยนั่นก็ขอบกลางเนี่ยก็เลยก็ นะแจจะเป็นควมเล็กแตจจะเป็นควบกลางในกามังที่ดี้องนะคาเคาิเจอห้องว่าความวลดังควบเข้าสวยในกันโอเคปพดนั้นเย้าในกอดีไทยขาตีมาเตียปรแกรมเอานะเขาตีมาเปลี่ยนเป็นฮัลโหลวัวกูนะตีตอนอาตีการสวนไหนตีข้าก็ตีมาเตียบวาเปลี่นอ่าเย่าก็ฮัลโลวัวฮัลโลวัวเทันทีเขาตีเรนปรแกรมเขาแด่ันจะรูกว่าห้องกล่มมันหนหลังก่อนนะเขาตีเลเห์ถือก็มาติดป็น คุ้มๆอันม <si ีเวเนืยงแกก็มัดเด็กปันกำเนืนอ่ามันดิเนปันเขาจังไหนกำเดียวข้าว่าคตีมัดเต็มๆเคยปลื้มคดีว่าัลโหลใจมาอ่านะมันมาเรียนเที่งมันก็ติมาเนเที่ยงว่าัลโหลใจมาที่ไทยนะลองฟังนี่เจ้าด I D E นะเค่อคอนเจอร์จุดตันเต็มคนได้มันเป็นสังลลายในจิงก็มีตั้งนึ่ตั้งหลายกันนะอ่าตีมัในปันคอนเจอร์ค่าเขามาเริ่มว้ซีบีกลันในจืมันติมัปันทางเขากระมนเข่าว่าเนื้อปลุกเขาม่แม้เอราวอื่นนะอ่คนเจอค่าเขามาเร่เนี่ยก็มันไล่ของข้ามันก็ตีมันในปันฉีเลียงเลียงแก่อนเจอร์ค่าเขาตวด้วยมันก็ตีมันในปันเส้งหือมันก็ตีมันรัดในปันว่าที่ียว row number t w colon e n t นเนี่ย เขาดีไลมีไว้ซิมีกรานเออก็เปิดข้ามเสมันก็มานาันในปัญชีเลียงเลียงอนะ่ไว้ว่าทีา่ไทยข้าก็มาเตีม้มเนะฮัลโหลวอค่าค่าค่ากสากวาเตีม้มทีน่นนเอ่อแต่เปคดเลยข้าเคมาเต้ม่ะฮัลโหลวอเนี่ยเฮจิก็ผิดข้านะมันติมาาัในปัญชีเลียงเียงก็บนิวข้าแล้ก็เป็นฟอนดีอันเฮามาจะือินเดิจีาาอันหนะมือฟองฮาไปมาวันคนในแหนมันติมัในปัญหาเอราวาติไท จู่เตียไมกวุ้กัจัเปิ้นดันนะโอเคเออว่าว่าเนาะข้ากโกดิมาเตียมคือเนาะที่เห็นเมียนมุรักนะฮัลโหลนะฮัลโหลวันนมันตื่นติ่นิีตแต่เปคดเหรอไอเขาที่ว่าสตริงนะป่าวมาเนี่ยข้าก็ติมาลัดเนี่ยปัก่าอกำกอันกำอันก่าเนาะแล้วเสร็จีก็เขามาเตีมเปลี่ยนยก็นะจีเนาะมำโมนั้น คนมาเตียมแต่แตแเตปเิมมด quotation mark แห่ทีนาาน่นีนะ่แต่เปิด quotation mark นึ้นมาเตียมว่า hello w o ปัวเตียมเย้าหมดเย้าเนี่ยก็คนมาเอา simi คนไ่นมาอึดปันนะ simi คนไหนมาเตียมไข่ง่ายกันตั้ง full s t o ตีมือฟ้องเขามาเตียมอ่าลิขสิงธิตเขานั่นนะนะ อ่ยอากดติดไทยติดไทยครับค like, ่าขึ้นมาเี่ยมเตี่ยงแถวหนึงนะเาจะเอาขึ้นมาเที่ยมสงสงก็เลยนาเหมือนกันไงนะอ่าเปลี่ยนหนึ่งสนี่ก็ตัวไล่กุยนหนก่นะอ่าน่ก็เปลี่ยนสิแล้วกันทงสิอ่าสนห้าเนี่ก็ตัวไล่ก็มีปัญหาังนะจเขาตีห้องวัานั้นเบอร์จีซึ่งเขาตีห้องว่าสตริงนั้นก็ทักโอเคแต่คาของมาเรีนี่ยมันก็ตีมีปัญหาจัง อาล้ที่เป็นอ่เมือล้ที่เป็นอันเขามาเตีอินเดดิจิเอมันก็งางานไเขาก็มาเตี๋ยแหมนะอินเดีดิจิสมัยมัยจอยถัดเขาว่าเขาเตี๋ยผิดดีเลยหลังจาเขาเตี๋ยยาอเขากลรนด้วยเนี่ยก็ม่ตลกกว่าหกมแมเป็นเหมาเตี่ยตัดสองสองชิงชเนาะก็มาเตี๋ยปันก็มาติดปันตุ่มคิวคิวายอันว่ารันเนี่ยก็ไร้ข้าวโอเคต้นไหนที่ก็มาตีมีหนังไหนงค่ะเมื่อสงทางชิงค่ะ